ล้ำหน้าโชว์
มหาสงครามเพื่อปลดแอกการผูกขาดระหว่าง Apple กับ Fortnite งานนี้ใครจะเพลี่ยงพล้ำใครจะชนะ โอ้กำลังเป็นข่าวกันเลยนะครับ มายื้อกันมาสักพักหนึ่งแล้วจะเดือนหนึ่งแล้วแหละเนื่องจากผมไม่มีเวลาอ่านข่าวนะครับ ก็เลยเดี๋ยวมาสรุปให้ฟังทีเดียวแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้มีปัญหาดราม่าระหว่างคนทำเกม Fortnite นั่นก็คือบริษัท Epic Games นะฮะมีปัญหากับ Apple Store โดยตรง เนื่องจากว่า Epic Game เนี่ยเขาไม่เห็นด้วยกับระบบของ App Store ของ Apple อยู่แล้วว่ามันจะมีเรื่องของค่าธรรมเนียมในการที่ทำ in-app purchase นะครับ คือแอปใน iOS Store เนี่ยทั้งหมดตัวไหนก็ตามที่มีการทำ in-app purchase คือจ่ายเงินซื้อของเพิ่มในแอป ทุกการจ่ายเงินจะต้องบวกค่าธรรมเนียมให้กับ Apple เข้าไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันทำให้ราคามันสูงขึ้น แล้วก็มันก็จะส่งผลต่อธุรกิจของคนคนนั้นถูกไหมครับว่าถ้าทำแล้วมันแพงขึ้นคนก็ไม่ค่อยอยากซื้อ in-app purchase มันก็จะมีผลต่อราคาแล้วก็การตัดสินใจของคน ทีนี้พูดถึงเกม Fortnite นะครับซึ่งเป็นเกมแนว Battle Royale คล้ายๆ พับ จี เนาะแต่ว่าตัวละครกับอาวุธในเกมเนี่ยมันก็จะแฟนตาซีมีสีสันเยอะกว่านิดนึงคือถ้าเป็นเกมออนไลน์แบบนี้เนี่ยรู้ไหมครับว่าเกมที่มีรายได้สูงที่สุดก็คือ Fortnite นี่แหละครับถือเป็นเกมที่ทำรายได้สูงที่สุดในโลกเลยแล้วทีนี้พอมีปัญหานี้ขึ้นมาทำให้ต้นสังกัดของ Fortnite เนี่ยก็คือ Epic Game เนี่ยเริ่มรู้สึกไม่พอใจกับนโยบายของ Apple แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอยู่ดีๆจะมาทำกินหัวคิวอย่างนี้ตลอดโอ้โหผูกขาดอิ่มอยู่คนเดียวเริ่มไม่เห็นด้วยเขาก็เริ่มปฏิบัติการแรกครับโดยการออกอัปเดตตัวหนึ่งของเกม Fortnite ออกมาปุ๊บในอัปเดตนั้นน่ะคนที่เล่นเกม Fortnite สามารถจ่ายตังค์ซื้อ in-app purchase โดยจ่ายตรงเข้าไปที่ Epic Game ได้เลยไม่ต้องผ่าน Apple Store พอ Apple ทราบเรื่องนี้เท่านั้นแหละครับโอ้โหผิดกฎ Apple ก็แบน Fortnite เลย ตุ้ม Fortnite หายไปจาก Apple Store เลยนะครับคือใครที่ไม่เคยเล่นมาก่อนเนี่ยจะดาวน์โหลดไม่ได้เลยเพราะว่า search คำว่า Fortnite จะไม่เจอแอป Fortnite เลยยกเว้นคนที่เคยเล่นมาแล้วคนที่เคยลงแอปมาแล้วแล้วถอดออกคุณจะเห็นเป็นรูปเมฆแล้วก็มีลูกศรดาวน์โหลดได้ใช่ไหมก็คือดาวน์โหลดได้ในท้องตลาดนี่เขาบอกว่ามีการขาย account แบบว่าไปลง Fortnite ให้เล่นได้กันด้วยนะโอ้โหมันเป็นอาชีพกันได้ขนาดนั้นเลยพอมีเรื่องมีราวกันขนาดนี้นะครับ Apple ไปแบน Fortnite ถอดออกจาก store Fortnite ก็ไม่พอใจไปฟ้องกระทรวงยุติธรรมสหรัฐว่า Apple ทำแบบนี้ไม่ถูกเป็นการทำการค้าแบบผูกขาดแล้วก็รังแกผู้ที่เข้ามาทำการค้าอยู่ใน store ทางฝั่ง Apple ก็ขึ้นลงขึ้นศาลไปโต้ครับบอกว่าในเมื่อ Apple Store เนี่ยเป็นเหมือนบ้านของ Apple เพราะฉะนั้นกฎที่อยู่ในบ้านนี้ก็ต้องออกโดย Apple คนที่อยากจะมาอยู่ในบ้านนี้ก็ต้องทำตามกฎ ถ้าใครไม่ทำตามกฎก็ต้องออกจากบ้านนี้ไป Apple บอก Apple ไม่ได้ทำอะไรผิด Fortnite ก็บอกไม่ถูก คุณทำนี้ไม่ถูก ทุกคนต้องมานั่งเสีย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับคุณ ซึ่งอันนี้ผมก็งงอย่างหนึ่งนะ ก่อนหน้านี้เนี่ยไอการจ่ายตรงแบบนี้เนี่ยมันทำได้บางแอปนะ เออ อย่างผมเองเนี่ยใช้แอปฟังเพลงที่ชื่อว่า Tidal Tidal เนี่ยถ้าไปสมัครบนเว็บเขานะ แล้วก็ใช้อีเมลของเราเองเป็น user password ของเราเอง มาล็อกอินใน iPhone เนี่ยได้นะ จ่ายถูกกว่าด้วย เหลือประมาณเดือนหนึ่งสามร้อย กว่าบาท สามร้อย กลางๆ แต่ถ้ามาจ่ายบน iPhone เนี่ยต้องจ่ายเดือนหนึ่งสี่ร้อย กว่าบาท บวกขึ้นมาอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเลยแพงขึ้น ผมเมื่อก่อนก็ยังทำได้ แต่ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าระบบจ่ายเงินมันเป็นแบบไหน หรือมันเปลี่ยนกลายเป็น Apple Store ผมอาจจะจ่ายเดือนหนึ่งสี่ร้อย กว่าบาทอยู่แล้วก็ได้แต่ผมไม่รู้ตัวยังไม่ได้ไปเช็คยอดเงิน เออ จริงๆมันมีแบบนี้อยู่แล้วนะ แล้วทำไมถามว่า Tidal ไม่เห็นโดนแบนอ่ะ เออ งานนี้ทั่วโลกก็จับตามองดราม่าระหว่าง Epic Game กับ Apple นะขึ้นลงขึ้นศาลฟ้องกันไปฟ้องกันมาดูเดือดมากเลยนะครับ เริ่มมีแนวร่วมนี่ แนวร่วมหลายคนเริ่มออกมาบอกว่าเนี่ยก็ไม่สบายใจเหมือนกันการที่ Apple เนี่ยเก็บ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็รู้สึกว่าทำนาบนหลังเราเยอะไปหน่อย เออนะฮะใครรู้ไหมที่โวยวายออกมา Spotify Apple <laughs> ก็นั่งกอดอกรอเลย เอาปะล่ะ Spotify คุณเอาปะล่ะ ถ้าคุณหือหาขึ้นมาแอปคุณก็กระเด็นออกจาก store เลยภายในการดีดนิ้วทีเดียวปิ้วไปกระเด็นไปเลย Spotify ก็ได้แต่แบบว่าเราสนับสนุน Fortnite นะแต่เราไม่มีท่าทีอะไร <laughs> เรียกว่ามาแหยมครับมาแหยมนะฮะหลายแอปเป็นแบบนี้เลยนะครับตอนนี้ก็เริ่มแบบฮือฮากันละเรื่องนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ฝั่ง Apple Store อย่างเดียวทางฝั่ง Google Play จริงๆแล้วการที่อัปเดตล่าสุดของ Fortnite เนี่ยสามารถจ่ายเงินได้โดยตรงก็ผิดกฎ Google Play เหมือนกันนะ Google Play ก็แบนเหมือนกันแต่ว่าบน Android มันมันสามารถไปลงแอปจากที่อื่นได้เนาะไปลงตามเว็บตามอะไรไปกดปุ่มแล้วก็ install ได้เลยเออมันมันไม่ได้มีปัญหาดาวน์โหลด เอ พี เค ได้ใช่ไหมฮะ Android ก็ดูเหมือนไม่มีอะไรซึ่ง Epic Game ก็ไม่ได้ฟ้อง Apple คนเดียวนะฟ้อง Google ด้วยแต่ฟ้องแบบว่าข้อมูลแบบน้อยๆแบบผูกขาดเล็กๆอะไรเงี้ยโวยวายเล็กน้อยคือฟ้องให้มันเสมอภาคนะฮะ Apple ก็เริ่มโวยวายกลับไปยัง Epic Game บอกว่าโทษนะครับไอ้แพลตฟอร์มแบบนี้การอยู่ในแพลตฟอร์มแล้วต้องจ่ายค่าธรรมเนียมแบบนี้จริงๆแล้วไม่ได้มีแค่ Google Play กับ Apple iOS Store แค่นั้นอย่าง PlayStation Network ของ Sony หรือว่า Microsoft Store ก็เป็นระบบเดียวกัน Apple ก็เลยบอกในศาลว่าแล้วทำไม Epic Game ไม่ไปฟ้อง Sony ไม่ไปฟ้อง Microsoft ด้วยนี่ถ้ายุติธรรมจริงเนี่ยคุณต้องไปละลานไปทั่วสิ Epic Game ก็บอกว่าเดี๋ยวว่างๆไปฟ้องก็ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ตอนนี้ขอฟาดกับคุณก่อนก็ยื้อกันไปยื้อกันมานะครับจนกระทั่ง Apple เริ่มรำคาญแล้ว Apple บอกโอเค งั้นเราไม่ได้แบน Fortnite อย่างเดียวละหนึ่งในผลิตภัณฑ์ของ Epic Game ก็คือ Unreal Engine คุณผู้ชมรู้จักไหม Unreal Engine คือ Engine เกมครับ ซึ่งนักพัฒนาเกมเนี่ย ถ้าคุณจะสร้างเกมขึ้นมาหนึ่งเกม คุณไม่ต้องไปสร้างเครื่อง Engine ในการผลิตกราฟิกทั้งหมด คุณสามารถไปซื้อสิทธิ์จาก Unreal Engine แล้วเป็นสมาชิกกับ Unreal Engine ของ Epic Game แล้วคุณก็พัฒนาเกมให้มันเป็นภาษาเดียวกัน แล้วใช้ Unreal Engine ได้เลย มันเป็นการลดขั้นตอนของการทำเกมลงเยอะมาก มีนักพัฒนาเป็นหลายๆพันบริษัทที่ใช้ Unreal Engine อยู่ Apple บอกมันไส้ ไม่ได้แบน Fortnite อย่างเดียว แบนคนที่เป็นนักพัฒนาแล้วใช้ Unreal Engine ทุกคนใน iOS Store โอ้โห นี่นี่ลามปามใหญ่โตแล้วนะฮะ ไปกันใหญ่ละ คราวนี้เดือดร้อนเลยนักพัฒนาบอก อ้าวบรรลัยแล้วครับ แอปเอิบที่ใช้ Unreal Engine ขึ้น store ไม่ได้ครับ โอ้ย พังกันแล้วคราวนี้นะ เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวหน้าหนึ่งนะครับ ผมว่าสักวันหนึ่งเดี๋ยวต้องมีการออกมาต่อยกันระหว่าง Apple กับตัว Epic Game นะฮะ ถ้าเราวิเคราะห์ดีๆ งานนี้เนี่ยมันมีความเป็นการห้ำหั่นกันระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนอยู่นิดๆนะ เพราะอะไรรู้ไหม บริษัท Epic Game เนี่ย คนที่ถือหุ้นอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คือบริษัท Tencent จีนจีน <laughs> เรื่องนี้มันชกกันหน้าฉาก แต่เบื้องหลังเนี่ยมันก็ยังเป็นสาเหตุเดิมอยู่ ก็คือจีนกับอเมริกาหมั่นไส้กัน โดยที่เอาตัวละครสองตัวละครมาให้คนงง คนอาจจะนึกว่า Epic Game เป็นเกมฝั่งยุโรปฝั่งอะไรเงี้ยไม่เกี่ยวเลยเขาถือหุ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น Tencent งานนี้ก็มีแผนเรื่องนี้ซ่อนๆอยู่ข้างในเหมือนกันนะครับ ก็ฟังดูน่าตื่นเต้นดีนะครับ คราวนี้รอดูเลยครับ มีการแบบเย้ยหยันกันเล่นนอกเกมก็มีนะ Epic Game เนี่ยไปทำวิดีโอโฆษณาล้อเลียน สมัยก่อนเนี่ยโฆษณาของ Apple ตัวที่ดังที่สุดคือปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ Apple ทำโฆษณา Macintosh ตอนเปิดตัวที่วิ่งทะลุจอออกมา แล้วก็บอกว่าจากนี้ไปปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ จะไม่เหมือนปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ อีกต่อไป นี่คมมาก Epic Game ก็เลยทำมั่งนะฮะ เอาตัวละคร Fortnite มาทุบจอ Apple แล้วก็บอกว่า Apple ก็ไม่ต่างอะไรจาก ไอ บี เอ็ม ในอดีต นี่โอ้โหเรียกว่าด่ากันแบบละลานกันไปทั่ว งานนี้ก็เลยต้องรอดูครับว่าศึกนี้สุดท้ายแล้วใครจะชนะ เพราะว่า Apple ก็เริ่มลำบากแล้วเหมือนกัน ตอนนี้กระทรวงยุติธรรมสหรัฐนะครับ เริ่มทำการสอบสวนคดีแยกออกมาเป็นอีกคดีหนึ่ง ในกรณีการผูกขาดทางการค้า ถ้า Apple โดนตัดสินว่าผูกขาด Apple จะต้องเสียค่าปรับอย่างมหาศาล เหมือนที่ Microsoft เคยโดนแล้วในยุโรป ติดตั้ง Internet Explorer มาใน Windows ทุกคน โดยที่ไม่ถามความสมัครใจเขาก่อน ในยุโรปบอกผูกขาด โดนปรับเท่าไหร่อ่ะ โอ้โห ผมจำไม่ได้พันล้านหรือหมื่นล้านจำไม่ได้ รู้แต่ว่าเป็นการปรับครั้งประวัติศาสตร์แล้วแพงมาก เยอะมาก เรียกว่า Microsoft ตอนนั้นเจ๊กอักเลย เลือดลงมาเลย ขนหน้าแข้งนี่หายฟาบเลย หายไปทั้งหน้าแข้งเลย รอดูครับว่างานนี้ Apple จะคุ้มได้หรือคุ้มเสีย หรือคุ้มคลั่ง
ล้ำหน้ โชว์
สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส เน็กจี เร็วสุดแรงสุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อุปกรณ์ network จาก King ไอ ที gadget ขั้นเทพ โดยเทพ Gadget The Digital เอส ที เอ็ม ศูนย์รวมอุปกรณ์กล้องแบรนด์ชั้นนำ ที ที Pass บริการ Power Supply สำรองใช้โดย ที ที Thermaltake ดี ที เอ็ม ดี ที เอ ครบวงจรด้าน Engineering Software